รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับพี่กับผมบ๊อบบี้นะครับนะจัดไปฮะกับทรัพย์สมบัติอีโมจินะครับนะวันนี้เอาทุนมา หนึ่งพันสี่ร้อยฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับขอเริ่มที่ bet สี่สิบ ก่อนละกันนะครับนะมาดูทรงกันหน่อยฮะสิบหมุน auto แล้วกันอย่าเพิ่งไป สามสิบ เลยดูสิบหมุน auto นี้ก่อนฮะทำมาดีแล้วก็นะรู้เรื่องแน่นอนนะได้ใจไปเลยแล้วอุนจิมาเต็มหน้าพร้อมกับระเบิดถ้าระเบิดอุนจิดอกนี้นี่เละแน่นอน <laughs> เละแน่นอนอุนจิมาดิครับแล้วเรื่อยๆมาหนึ่งเรียงคูณหกกระแทกไปก่อนแล้วครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดจริงมาดิ มาดิครับ super mega สามพันเก้าร้อยหกสิบฮะเอาเรื่องเก้าหมุนครับผมนะรุนกันเลยจะมาจะมีจะดีหรือเปล่าเออจัดมาจัดมาจัดมาห้าหมุนนี้สี่หมุนนี้ว่ายังไงจัดให้หน่อยอร่อยแน่แล้วยังคงไหลต่ออีโต้มากับระเบิดแล้วเรียงเรียงมาคูณหกกระแทกมาต่อฮะสวยๆคิมิโนโตะมาดิครับนะแคปก็มาดิแคปนะครับฮะอืมคูณสองมาก่อนสิบหกบาทเอาหมดไม่ว่าเท่าไหร่เอาหมดครับผมจะสดจะผ่อนแล้ว scatter หรือเปล่าเนี่ยหนึ่ง สอง สามดอกนี้ก็จัดไปดี scatter ก็ให้มันรู้กันหน่อยว่าไผ่เป็นไผ่ฮะมารุ้นกันเลยสิบหมุนนี้จะมาจะมีจะดีหรือเปล่าอ่านะโมแตกหนักคัมโมแตกหนักสังโฆแตกหนักมาสิจ้านะแจ๊ะคูณสองขยับมาก่อนนะค่อยๆเก็บยอดไปค่อยๆเก็บยอดไปฮะแล้วอุนจิมารอแล้วตรงนี้อุนจิมารอแล้วพร้อมกับน้องหมาแสนน่ารักยังไงครับผมนะน้องหมาอุนจิไว้เต็มหน้าจอพร้อมกับคูณหกกระแทกมาก่อนครับดอกนี้ได้เท่าไหร่ฮะห้าร้อยยี่สิบแปดเออเอาเรื่องเอาหราวเอาเรื่องเอาหราวมาระเบิดมาต่อพร้อมกับเท่าไหร่คูณสิบกระแทกมา ตอนนี้คูณเราอยู่ที่คูณสิบแล้วนะไม่ว่าถ้าเกิดว่ามันไหลสวยไหลดีนี่คือแบบรอได้เลยเต็มเงี่ยงแล้วคูณสิบสี่มารอแล้วขออย่างเดียวขอให้มันไหลก่อนตอนนี้ขอให้มันไหลเถอะนะแม่จ๋า <laughs> ขอให้มันไหลเถอะนะแม่จ๋ามาจะมาจะมีจะดีหรือเปล่าแล้วอุนจิมาดอกนี้ไหลไปต่อพอรูปหล่อโอ้ยมาดิมาดิเต็มหน้าแน่นอนคอยดูเลยอุนจิเต็มหน้าแน่นอนโอ้โห เต็มหน้าไม่เต็มไม่รู้แต่คูณยี่สิบหกมาแบบหน้าชากันเลยทีเดียว super mega สามพันเก้าร้อยห้าสิบสองมันต้องอย่างนี้สิจ้าคิมิโนโตะอิงกงดิ่งดังเออสี่หมุนสุดท้ายครับมารุยกันต่อดีกว่าว่ายังไงจะมาจะมีอีกหรือเปล่าอืมขยับมาที่คูณยี่สิบแปดจะถึงคูณสามสิบหรือเปล่าเนี่ยจะถึงคูณสามสิบหรือเปล่าเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือใครสนใจอยากตามอยากตามนะครับก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะค่อยๆเร่งกันอย่างมีสตินะมา รุ้นกันต่อฮะว่ายังไงครับผมจะมาจะมีหรือเปล่าแล้วคูณสามสิบสี่มาดอกนี้ท้ายพายุนะโม โอ้โห คิดว่าจะจัดท้ายพายุให้สักหน่อยครับผมนะ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง ก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮะ เอาเรื่องเอาราวฮะ ติดฟรีมาเองแบบนี้ก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็คุ้มยังไงก็ได้นะครับ อืม มาดิ แล้วยังไงท้ายพายุมาต่อหรือเปล่า ขวดเบียร์มาดอกนี้แล้วอีโต้มาต่อแล้วสับกันไปที่ระเบิดอีกนิดนึง มาดิจ้าแล้วคูณหกกระแทกมาครับผม เฮ้อผมไปถอนยอดนี้ดีกว่านะครับ แค่นี้ชื่นฉ่ำอุราฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า